มินเป็นนักศึกษาปริญญาโทด้านวารสารศาสตร์การเมืองนะคะอยู่ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียที่นิวยอร์กซึ่งตอนนี้เนี่ยที่มหาวิทยาลัยเองก็คือมีผู้นักศึกษาที่เป็นระดับแกนนำการประท้วงต่อต้านการ ต่อต้านอิสราเอลก็คือถูกจับแล้วก็เนื่องจากนักศึกษาทั้งสองคนก็คือเป็นผู้ที่มีถิ่นพำนักถาวรที่อเมริกาหรือว่ามีกรีนการ์ดจากเหตุการณ์เนี้ย เขาก็คือถูกทางตมหรือว่าทางไอซ์ค่ะก็คือถูกทางตมของทางสหของทางอเมริกามาจับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือถูกจับที่ทางที่ที่หอพักของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียเลยนะคะ ถูกจับแล้วก็ถูกเพิกถอนอ่าตัวกรีนการ์ดแต่ว่าตอนนี้เขาก็คือทางทนายเนี่ยเขาก็มีการยื่นยื่นทำเรื่องอยู่แล้วก็ตอนนี้เขายังไม่ถูกไม่ยังไม่ต้องถูกในประเทศกับประเทศไปแต่ว่าทางกรีนการ์ดเนี่ยก็คือถูกเพิกถอนไปพูดตรงๆนะคะถ้าเป็นในในยุคอื่นๆนะการที่ออกมา ก่อนการที่ออกมาประท้วงนะคะมันจะไม่ได้ถือว่ามันก็คือเป็นการใช้เสรีภาพในการแสดงออกแล้วก็มันไม่ได้ควรที่จะถูกมองได้ว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่ามันส่งผลกระทบต่อต่อภาพรวมของภูมิทัศน์สื่อในสหรัฐยังไงก็คือว่า ด้วยความที่มันคาดการณ์ไม่ได้นะมันคาดการณ์ได้ยากหรือคาดการณ์ไม่ได้นะมันทำให้กองบรรณาธิการข่าวในที่ต่างๆนะคะก็ต้องทำงานด้วยความกังวลว่าเออถ้าทำอย่างนี้ไปแล้วต่อไปเราจะถูกทางรัฐบาลเพ่งเล็งหรือว่าจะถูกอะไรหรือเปล่าอย่างถ้าถามส่วนตัวของมินเนี่ยมินก็เป็นคนที่มีถิ่นพำนักถาวรที่อเมริกาเหมือนกันก็คือถือกรีนการ์ดแต่ว่าจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งที่ที่ทำงานเก่าที่ VOA แล้วก็ทั้งที่มหาวิทยาลัยที่เรียนอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันก็มีความคิดว่าเออต่อไปถ้าเราทำข่าวแบบแบบอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราถูกเพ่งเล็งขึ้นมาสถานะของเรามันจะได้รับผลกระทบอะไรหรือเปล่า